ลัคนาราศีอะไร ลัคนาราศีพฤษภนะ มีใครพฤษภบ้างพิมพ์ขึ้นมาให้ ให้พี่หมิงหน่อย นะฮะเออพิมพ์ขึ้นมาหน่อยนะครับ อืม นะ นะเออนะมิถุนอ่าพฤพฤษภนะมีใครพฤษภบ้าง ไหนพิมพ์ขึ้นมาหน่อยซิพิมพ์ขึ้นมาหน่อยพฤษภอ่ะ เออรุ่งคุณรุ่งพฤษภนะ สวัสดีคุณหมอบ้านนะครับคุณวอหมอบ้านนะครับคุณฝน นะฮะนะฮะสวัสดีนะคะ คุณโจอี้มหากาลีมหากาลีพฤษภนะ <coughs> นะอ่าหนูพริกสดค่ะอาจารย์ นี่ตลกคณะไหนเนี่ยฮะมาพริกสดเนี่ย คณะไหน คณะหมูกรอบเปล่าแฮ่ <laughs> เอา อ้าว <coughs> นะ มามุกมาอายเลยมาเงยอืม ลัคนาราศีพฤษภเอ้ยไม่ใช่ลัคนาราศีพฤษภนะคะ นะข้อดีข้อเสีย กับดาวพุธที่จะย้าย ใน วันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ นะ ดาวพุธที่จะย้ายในวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะครับ เป็นการย้ายของดาวพุธที่ไปอยู่ กับดาวศุกร์มหาอุดอยู่กับดาวราหู คู่ศัตรูอยู่กับดาวศุกร์คู่ธาตุน้ำและอยู่ในเรือนลาภะ ดาวพุธมาจากเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภเท่ากับกระดุมพระไปเป็นลาภะ กระดุมพระคือเจ้าเรือนการเงิน ไปอยู่ในเจ้าเรือนลาภอยู่กับดาวศุกร์คู่ธาตุน้ำและอยู่กับดาวราหูคู่ศัตรู ข้อดีของชาวพฤษภคือข้อดีนะ มีโอกาสจะได้เงินแบบไม่คาดฝัน จะเป็นเงินปันผล เงินจากธุรกิจการค้า เงินจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้ด้วยความสิเนหา นะครับได้ทั้งนั้นเลย ได้ทั้งนั้นเลยนี่แหละนี่แหละ นะครับเอาสิเออส่งผลดีมาก นะฮะส่งผลดีมากอะไรเนี่ยขอเลขหวยค่ะ โอ้ถ้าให้ได้ไปอยู่กองสลากแล้วนะอืม ถามอะไรคิดหน่อยนะฮะ นะครับอืมไม่ได้ว่าอะไรค่ะบอกว่าถ้าให้หวยได้ก็ไปอยู่กองสลากแล้ว มานั่งเห่าอยู่งี้หรอก <laughs> จริงป่ะล่ะเอออืม นะ ฉะนั้นชาวลัคนาราศี พฤษภนะครับนะ ไปอยู่ในตำแหน่ง นะฮะที่ถือว่า เป็นเรือนลาภะหรือว่าเรือนลาภ นะฮะหรือว่าเรือนลาภ นะครับอืม ถือว่าส่งผลดีมาก นะครับส่งผลดีแม้ดาวจะได้ตำแหน่งเป็นประเป็นนิด ไอ้ประเป็นนิดเนี่ยก็คงจะพฤษภก็คงจะช้อปปิ้งชิบหายวายป่วงละครับช่วงเนี้ย นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวยี่สิบเจ็ดนี่ช็อปต่ออีกนะฮะช็อปต่ออีก นะฮะช็อปต่ออืม นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวของมาส่งแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวของมาส่งแล้วโอ้แม่งทั้งแคทั้งเคอรี่ทั้ง Flash Express ทั้ง Shopee โอ้โหเยอะไปหมดอ่ะอืมพฤษภอ่ะ นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมาส่งแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมาส่งอีกแล้วเดี๋ยวไปรษณีย์แม่งมาหน้าบ้านอีกแล้ว เออตะดับตะดับเดี๋ยวแม่งมาอีกแล้วอย่างเงี้ยอืม สั่งแม่งทั้งวันไปดูเหอะนะฮะแต่ไม่เป็นไรหรอกเงินดีก็ไม่เป็นไร นะฮะ สั่งกระจุ้งกระจิ้งขาดไอ้นู่นไอ้นี่มากเอออืมนะฮะอืม นะ นะครับนะเออนะ อืม นี่แหละคือชาวลัคนาราศีพฤษภแหละ นะแต่ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเพราะว่าดาวในภาพรวมๆเนี่ยมันส่งผลในทางที่ดีอยู่ นะไปอยู่ในเรือนลาภะเนี่ย อืม นะฮะนะครับนะฮะ นะเอ้า นะดาวพุธจะย้ายยี่สิบเจ็ดนะอืม